วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกัน มาหรือยัง สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ 5:34 น.เราอยู่กันที่วัดทางสายนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระตอนเช้าที่วัดทางสายกัน เดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ การมาขึ้นวัดทางสายตอนเช้าเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรสวยเลย ยิ่งได้ภาพมุมสูงนะ ยิ่งสวยเลยแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ ตอนนี้กำลังสวยเลยแหละ เนี่ยทุกคนสวยไหม ว้าว สวยมาก บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอ่ะ โห บอกได้เลยว่าใครที่มีโอกาสได้มาเห็นตรงนี้แบบเรานี่นะ โคตรมีความสุขเลย สวัสดีครับ มีน้องแมวมาให้เล่นด้วยเลย แมวสวัสดี แทนกลับมาแล้วครับจากวัดทางสายนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่พักของเราที่เรานอนกันเมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่กันที่ชายหาดหน้าที่พักเลย ต้องบอกว่าบรรยากาศก็คือดีมากๆเลยวันนี้ ดีที่ฝนไม่ตกแล้วก็ฟ้าสวยด้วยนะวันนี้เนี่ยก็ได้เก็บภาพสวยๆแล้วก็เก็บวิดีโอสวยๆไปฝากทุกคนกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้าวเช้าที่ทาง โฮมสเตย์ บ้านทางสายเตรียมให้เรา ว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง นี่ก็จะเป็นอาหารเช้าของเราก็เป็นข้าวต้ม นะ มีข้าวต้มให้ มีผลไม้ให้ นี่น่าจะเป็นสังขยา มีผักชีนี้ก็เป็นยูโรแล้วก็เป็นกาแฟ นะ มีแก้วให้2ใบ แล้วก็มีน้ำร้อนให้ด้วย เก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะไปเที่ยวกันต่อแล้ว ไป ที่นี่คือไหนนะ ที่ไหนนะเจ
ป่าสนเหมืองแร่
ป่าสน
เหมืองแร่
ป่าสนเหมืองแร่ เฮ้ย สวยอ่ะ จุดนี้อันซีนมากเลยทุกคน ป่าสนเหมืองแร่ เป็นที่ที่เจพามา บอกได้เลยว่าที่เนี่ยเราได้รูปสวยๆเพียบเลย ใครที่อยากมาแล้วก็มาถ่ายรูปนะ แนะนำที่นี่เลย ทางลำบากเวอร์ นี่คือทางไปเขื่อน
ยังไม่ต้องมาก็ได้
หนีไป <laughs> แล้วตอนนี้นะเพื่อนๆ เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำช่องลม อยากขึ้นไปเกาะตรงนู้นน่ะ ถัดจากป่าสนเหมืองแร่เข้ามาอีกนิดเดียวเองครับ เราก็จะเจออ่างเก็บน้ำคลองช่องลม ซึ่งเป็นจุดที่มาพักผ่อนกันได้เนาะ แล้วก็มานั่งถ่ายรูปชิลๆแบบเราก็ได้นะ รถหมาวิ่งไล่ เร็วเร็วเร็ว อันนี้คือชาม 30
ใหญ่ ชาม29 บาท
29อันนี้9 บาท
9 บาทใช่
นี่9 บาท 9 บาท นี้เราอยู่ที่สถานีคั่นกระไดครับ เรามาถ่ายรูปรถไฟที่วิ่งเลียบชายหาดไปเนาะ เราจะเห็นทะเลพร้อมกับรถไฟด้วย ซึ่งเราว่าอันซีนมากเลย แล้วมันน่าจะสวยมากด้วย ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่รถไฟจะมาแล้ว เขาแจ้งว่าอีกประมาณ บ่ายโมง 20ก็น่าจะอีกประมาณ 10 นาทีเนี่ย รถไฟก็น่าจะมาละ เขาบอกว่าจริงๆรถไฟจะเข้ามาตอนบ่ายโมง 20แต่ตอนนี้บ่ายโมง 50แล้วรถไฟยังไม่มาเลย ฝนหยุดตกแล้วแต่ รถไฟก็ยังไม่มา
รถไฟยังไม่มา
คืออะไร ไม่มีวี่แววใดๆของเธอเลยคุณรถไฟ
ไม่มีใครรับสักคน สวัสดีครับ255นี่เทียบสถานีกี่โมงครับ
ขบวนอะไรนะฮะ
255ครับ
เอ๊ะอันนี้บันไดม้านะครับ
อันนี้คั่นกระไดไหมครับไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่บันไดม้าครับ
โอเคครับขอบคุณ
ไม่ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เวลาบ่ายสอง 35 นาทีเราจะรอกันอีกครึ่งชั่วโมง บ่ายสามเมื่อไหร่รถไฟไม่มาก็บ๊ายบาย รอกันมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว ชั่วโมงกว่าด้วย
ชั่วโมงกว่า
ไม่ อันนี้คือที่รออีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่าที่รอจนถึงบ่ายสาม เพราะว่าโทรไปถามมาแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันกำลังจะมา ก็เลยอ่ะ อีกครึ่งชั่วโมงนะ อีกสักนิดนะ ไหนๆก็รอมาชั่วโมงแล้วขอให้ได้ช็อตแล้วกันเนาะ มาหรือยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจริงๆมาแล้วจริงๆมาแล้วจริงๆ รถไฟมาแล้ว <laughs> นู่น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 อยู่นู่นนู่น เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปเก็บภาพกันไปเก็บภาพกัน แบบนี้มันค่อยคุ้มค่ากับการรอคอยหน่อย รอมาตั้งหลายชั่วโมงได้ภาพสวยๆก็หายเหนื่อยเหมือนกันนะ น้องไปแล้ว รถไฟไปแล้วครับได้รูปด้วยได้วิดีโอด้วยเจ๋ง จบภารกิจที่สถานีรถไฟ คั่นกระไดเรียบร้อย กลับ หัวหินกัน เดี๋ยวตอนนี้ก๊อฟกำลังจะพาทุกคนไปที่ครัวบ้านครูกันจะไปกินหมูกระทะนะครับริมทะเลครัวบ้านครูเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ตรงหาดเขาตะเกียบเลยนะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยแล้วก็แบบติดหาดเลยครับสามารถที่จะเดินไปเล่นทะเลได้กินหมูกระทะไปเดินเล่นทะเลไปแบบโคตรฟินอ่ะ นี่ก็คือร้านครัวบ้านครูครับ จบคลิปแล้วนะครับทุกคนขอตัวไปกินหมูกระทะก่อน หวังว่าดูคลิปทั้ง 3 EP แล้ว จะทำให้ทุกคนคิดถึงประจวบมากขึ้น กลับมาเที่ยวประจวบกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ รักทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะไปแล้วนะ ว้ายรักที่สุดเลย รักที่สุดเลย ขับรถผ่านมีแกรนด์แคนยอนด้วย เฮ้ยมันอยู่ใกล้ทะเลมากๆแล้วก็เราสามารถกินหมูกระทะที่ร้านตรงนี้นะแล้วก็สามารถเดินมาเล่นทะเลได้เลยนะสบายฟินๆเลยใครพาลูกมานี่ให้ลูกมาเล่นทะเลรอก็ได้นะแล้วก็นั่งกินหมูกระทะรอ <laughs> อย่างมีความสุขอ่ะ